นักหาสำนักคุณราชบาก็ตั้งใจว่าจะเฮ็ดคลิปลงให้ทุกคนให้ได้เบิ่งกันในมื้อนี้ให้เบิดทุกสำนักหั่นล่ะเนาะ อ่าคุณพ่อคุณแม่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ เปิดค่าการมองเห็นให้อ่าคุณพ่อคุณแม่หั่นล่ะนะคะ ได้ติดตามรับชมกันจะได้บ่พลาดคลิปดีๆ เวลาลงสำนักใดนะคะสิได้บ่พลาดโอกาสกัน ผู้ใดที่ขยันกดไลค์กดแชร์ผู้นั้นสิเห็นคลิปชบาดีนะคะ ใครที่ขี้เกียจกดไลค์กดแชร์ก็จะไม่ค่อยเห็นคลิป เวลานั้นก็สิว่าแม่นหลังออกคลิปก็บ่เห็นนะคะ อ่าทุกคนต้องขยันกดไลค์กดแชร์จะได้เปิดค่าการมองเห็นให้กับตัวเอง ตัวเองก็สิได้บ่พลาดโอกาสนะคะ ในการรับชมเนาะ อ่ะมื้อนี้แนวทางที่ชบาจะมาฝากมาตอนคุณพ่อคุณแม่เป็นแนวทางของเซียนหนองบัวค่ะ อ่ะแนวทางของเพิ่นเป็นได้ทั้งบนทั้งล่างเด้อแม่แม่จ๋าแนวทางเป็นได้ทั้งบนทั้งล่าง แต่ว่า รอบที่แล้ว เดี๋ยวชบาเอาตัวอย่างให้เบิ่ง งวดที่แล้ว อันนี้เป็นของงวดที่แล้วเด้อ อันนี้เป็นของงวดที่แล้ว สามเจ็ด วิ่งหกกับเจ็ดมาเจ็ด เข้าสามเจ็ดเนาะอ่ะมาลาง รอบนี้ก็ได้มาแล้ว แต่ว่าเสียงเซียนหนองบัวนี่เป็นสายของทางคุณพ่อวิไลนะคะ คุณพ่อวิไลเป็นคนส่งให้นะคะ เอฟ ซี ก็ติดตามได้นะคะ อยากติดตามคุณพ่อวิไลก็ติดตามได้ เพราะว่าของทางคุณพ่อวิไลก็ อ่าเป็นคนละเซียนค่ะ กับของฉบานะคะ มาคนละทางกันนะคะ มาดู คุณพ่อคุณแม่อยากเข้ากลุ่มเข้าได้ตาม ไอ ดี ไลน์ ที่ขึ้นให้หน้าจอกลุ่มฟรี นะคะ แต่ละฉบับเขียนไว้ใส่ละบาดลืม แต่ว่าในหน้าเพจถ้าคนติดตามเพจฉบาก็สิเห็นเพราะว่าเพจนะฉบาลงให้ไปแล้ว อืมลงเพจนะฉบาก็แจ้งทุกคนอยู่แล้วว่าเพจนะมันจะลงไวกว่าเพราะว่าเป็นคลิปสั้นแค่สิบวิสิบสองวิอย่างเงี้ยนะคะ ทุกคนมันก็คือลงลงรวดเร็วทันใจนะคะ มันไม่เหมือนอ่า YouTube YouTube มันสิเฮ็ดคลิปยาวนะคะ มันก็สิช้ากว่าเพจนะคะ แต่ถ้าใครชอบละเอียดก็ดูในใน YouTube นะคะ แต่ถ้าผู้ใดว่าโอ้ขี้คร้านฟังขี้คร้านเบิ่งอยากได้แบบรวดเร็วทันใจไปเบิ่งเพจนะคะ อันนี้ฉบาก็บอกอยู่นะคะ แต่ก็ระวังเพจปลอมด้วยนะคะ เพจปลอมหลายหลายคุณบอกคุณแม่เปิดขึ้นอ้างลากสามสิบสี่สิบเพจ เพจปลอมไหมสมโพดมาเหลือแท้ฉบาก็งึดคือกัน หลายแห้งแต่ว่าบางคนน่ะไปแคปหน้าจอจากเพจปลอมคุณได้ทักมาหาชบาชบาขอตามเจ้านี้ตามเจ้านี้ให้หน่อยค่ะว่าซั่น <laughs> อืมแคปแคปเพจปลอมพุ่นราคามาให้ชบาเบิ่งนะคะ ซึ่งตัวเลขที่เพิ่นว่าให้ตามนะชบาก็บ่ได้อ่าบ่ได้บ่ได้ลงเด้แบบว่าเพจปลอมนี่ไปหาดึงของของไอ้ช่องนั้นช่องนี้มาลงอะแหมเพจปลอมสิเป็นแบบนั้น ถ้าเพจปลอมถ้าทุกคนเห็นน่ะลงลงของช่องอื่นน่ะ อันนั้นจะบ่แม่นชบาเลยชบาจะลงแค่เซียนที่อยู่ในช่องเจ้าของแค่นั้น อันนี้คือเพจแท้ให้ทุกคนสังเกตตรงนี้แหละ บางคนบ่ได้สังเกตเนาะบ่ได้สังเกตก็สิว่าก็สิว่าเอ้าชบาคือไปเอาเลขช่องอื่นมาลงจังซั่นจังซี้อันถ้าไปเอาเลขช่องอื่นมาลงนั้นบ่แม่นชบาแล้วนะคะชบาจะลงเฉพาะอ่าเซียนที่อยู่ในช่องตัวเองถ้าลงปะปนกับช่องอื่นเอาตัวเลขช่องอื่นมาลงนั้นรับรองว่าบอกเลยนะคะ ทุกคนมันไม่ใช่ชบาเขาเจ้าปลอมปลอมเพจนะคะแต่ทุกมื้อนี้มันมันหาเงินกันง่ายค่ะ ทุกคนดึงคลิปดึงหยังกันมาลงก็ก็ได้เงินแล้วหั้นนะทุกมื้อนี้แต่ว่าถ้าคุณพ่อคุณแม่นะอยากเฮ็ดคลิปเฮ็ดเพจนะชบาจะแนะนำว่าอ่าถ้าแบบคนบ่รู้ว่าเราสิไปถ่ายคลิปอิหยังชบาจะแนะนำว่าอ่าให้เราไปเอาคลิปที่ว่าเพิ่นไม่ใช่ประเทศไทยนะเพราะว่าถ้าเป็นประเทศไทยนำกันนั่นมันสิแบบว่าตรวจสอบเหมือนเดี๋ยวนี้คือถ้าผู้ใดมาดึงคลิปที่ชบาลงในเพจแล้วก็เอาไปโพสต์ของเจ้าของเนี่ย ระบบมันสิแจ้งเตือนแล้วชบาก็สินำไปบล็อกเลยลบคลิปนั้นทิ้งได้อัตโนมัติเพราะว่าตอนนี้ระบบเพิ่นดีแรงแล้วนะคะหน้าเพจนะคะ ถ้าเป็นคลิปแบบต่างประเทศเหมือนคือจะออกมาพากย์คลิปเสียงกันนะคะ ทุกคนคลิปพากย์คลิปเสียงเฮ็ดอาหารอีหยังอ่ะแต่ว่ามันเป็นคลิปของต่างประเทศน่ะ แบบนั้นน่ะ ระบบมัน มันมันจะบ่ค่อยผิดกฎนะคะก็คือเฮาเอาเอาคลิปมาแล้วเฮามาพากย์ใส่เสียงเฮาแบบนั้นดีกว่าเนาะ อันนี้ก็เลยได้เว้าเรื่อง การเฮ็ดงานให้คุณพ่อคุณแม่ฟังไปในตัวนะคะซ้ำเขียนแล้วอ่ะเขียนแล้วแล้วบัดเนาะเขียนแล้วแล้วเฮาก็มาเข้าเรื่องกัน เขาเซียนหนองบัวเป็นได้ทั้งบนล่างนะคะ เลขวิ่งมีสี่กับแปดมีแปดสาม แปดสี่ เก้าสาม เก้าสี่ แปดห้า ศูนย์สี่ ศูนย์ห้า เก้าห้า ศูนย์สาม นะคะ ทั้งหมดชุดเต็มเก้าหางค่ะ แต่ว่าตัวเน้นเพิ่นเน้นสามหางนะคะ มีแปดสาม เก้าสี่ ศูนย์ห้าอ่างบน้อยก็จัด อ่าตัววงกลมเน้นงบงบหลายเฮาก็จัดชุดเต็ม แล้วแต่คนชอบเนาะทุกคนเว้ากันบ่ได้เด้แล้วแต่คนมักคนชอบนะคะ ถูกใจเราก็จัดขัดใจเราก็ปล่อยผ่านเด้อทุกคนเด้อ นะคะ พิจารณาเบิ่งแนวทางมีเข้ามีหลุดค่ะ นะคะ เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นค่ะ แคปหน้าจอไว้เบิ่งคุณบอกคุณแม่ เดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันกับซอง ล่างลพบุรี รอบที่แล้วเพิ่นเข้าสามเจ็ดเนาะนะรอบนี้ก็ มาลุ้นกัน เลขหน่อยคู่หน่อยหางถือใจคุณบอกคุณแม่แน่นอนค่ะ ผู้ใดมักงบหน่อยต้องรอเลยนะคะ รอดูได้เลยคลิปหน้า แล้วก็จะมีของน้องเมย่าด้วยนะคะ วันนี้ใครที่รอก็รอติดตามกันจ้า เอาแคปหน้าจอแล้วเนาะบ่โชว์โดนได้คุณพ่อคุณแม่นะคะ เมื่อยนำระบบค่ะ โชว์โดนกับบ่ได้เมื่อยนำระบบ อ่ะ ช่วงนี้ระบบตรวจสอบกันแบบเคร่งครัดตอนนี้ อ่า ช่องฉบาก็ยังโดนเตือนอยู่ก็เลยโชว์โดนบ่ได้เนาะ อ่ะ เตือนอยู่สามเดือนพุ่นเด้คุณพ่อคุณแม่ ถ้าผิดผิดอีกซ้ำภายในสามเดือนนี้ อ่า แน่นอนค่ะ ทุกคนจะไม่ได้เจอชบาในช่อง YouTube แล้วนะคะ ถูกปิดแท้นะคะเนาะ อ่ะ คลิปนี้ขอลาคุณพ่อคุณแม่ไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ